ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ปิดกล้องแล้วจ้า ใครรออยู่ปักหมุดไปด้วยกันเลยนะ ซีรีส์รอมคอมแฟนตาซี ชื่อแปลก วาสนาของปลาเค็ม ของค่าย YOUKU นะคะ ที่มีนิยายแปลไทยของสำนักพิมพ์ห้องสมุด .com จำนวน 3 เล่มจบ สนุกมากๆเช่นกัน ตัวซีรีส์ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการถ่ายทำนะคะ พระเอกก็คือเฉินเฟยอวี่ นางเอกคือหวังอิงลู่ บอกเล่าเรื่องราวของโจเยียน พนักงานออฟฟิศสาวที่ใช้ชีวิตเหนื่อยหน่ายไปวันๆ ดั่งปลาเค็มตากแห้ง อยู่ๆ ก็วาบทะลุมิติ ตื่นมาอยู่ในร่างของเลี่ยนถิงเยี่ยน ศิษย์สำนักเซียนเล็กๆ ที่ถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งในร้อยสาวงาม ถูกส่งไปรับใช้ซือหม่าเจียว ปรมาจารย์เซียนสายเลือดพิเศษ ที่ทั้งโหดร้ายและเอาแต่ใจ ที่สำคัญเขาอ่านใจคนได้ด้วยอดี สาวคนไหนคิดไม่ซื่อพ่อข้าดะไม่สนลูกใคร ส่วนนางเอกรอดมาได้ เพราะว่าวันๆเอาแต่นอนอาบแดด ไม่สนใจใครนี่ล่ะค่ะ สุดท้ายกลายเป็นหนึ่งเดียวข้างกาย ที่ทำให้จอมมารหลงหนักคลั่งรัก ตามใจจนเสียสภาพปลาเค็มกันเลยทีเดียว เรื่องเนี้ยเขามีจุดเด่นที่การฝึกบำเพ็ญร่วม ที่ยายอ่านไปก็เขินไป และตัดสินใจปักหมุดว่าต้องดูแหละ เรื่องเนี้ยพลาดไม่ได้จ้า สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย